โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเติมเกม Dead by Daylight ที่โคตรจะถูกนะครับ ก็คือเติมในแฟนเพจ Facebook ไม่ใช่ละแฟนเพจอะไรใน Facebook กันนะครับ ก็คือเฟซที่ผมจะมาแนะนำนะครับ แอดเข้านี้เลยครับ เติมเกม Dead by Daylight Mobile โคตรจะถูกครับ ก็ถูกกว่าในเกมนะ ก็ซึ่งแบบหลายหลายเท่าอยู่นิดนึง ในเกมก็ราคาขึ้นประมาณนั้น แต่ผมว่าแนะนำเติมร้านนี้ครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปเติมนะครับเนี่ยนะ ก็เซตโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาทักถามอะไรต่างๆได้นะครับ ก็เข้ามาบอกว่าสอบถามอะไร สวัสดีครับ เติมเกม Dead by Daylight หน่อยครับ หรือแล้วก็ขอดูโปรโมชั่น แล้วก็ถามว่าชำระช่องทางไหนบ้างครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ในเกมเดี๋ยวผมไปสอนให้นะครับ ในเกมนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าวิธีเติม เอ้ย วิธีเติมในเกมมันเติมยังไงนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะให้มานะ wallet ให้ส่งเป็นของขวัญนะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะ ก็ช่วงนี้ยังเป็นตรุษจีนนะครับ ก็วิธีง่ายๆในการเติมนะครับ ก็คือเข้าไปตรงนี้ครับ Tony Wallet แล้วก็ส่งของขวัญครับ แล้วก็ใส่จำนวนไปครับ เจ็ดสิบบาทครับ แล้วก็หนึ่งคน แล้วก็เลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่าๆกันนะครับ ก็กดสร้างไปครับ เสร็จปุ๊บกดยืนยัน แล้วก็นี้ครับ คัดลอกครับ นี่นะ แล้วก็ให้ครับ เติม เจ็ดสิบบาทครับ นี่ครับ แล้วก็รอครับ แล้วก็ให้ ไอ ดี ไปครับ เดี๋ยวผมให้นะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี เดี๋ยวผมขอไปส่ง password ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เติมเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะมีสลีปการว่าซื้อจริง แล้วก็แคปหน้าตัวละครมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะให้คนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็ให้ไปเข้าใน Facebook ครับ ให้ไปรี ให้ไปบวกหนึ่งในโพสต์นะครับ โพสต์นี้นะ เขาจะทิ้งไว้ให้ แล้วก็เขียนเข้าไป เอ่อ บวกหนึ่ง เอาหนึ่ง เขียนยังไงวะ บวกหนึ่ง อ๋อ นี่ไง นี่ครับ บวกหนึ่งไปครับ ก็เรียบร้อยครับ แต่ถ้าสมมุติโดนโกงหน้าก็จะเป็นติดลบครับ ลบหนึ่ง แล้วก็พร้อมหลักฐานด้วยนะ ถ้า ถ้าสมมุติโดนโกงอะไรเงี้ย แนะนำไว้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมว่าของเข้าจริงหรือเปล่า อาจจะตัดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะคุณผู้ชม เข้าจริงนะ ของเข้าแล้วนะ ห้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกสอนวิธีเติมเกมใน Dead by Daylight Mobile ด้วยนะครับ แบบไม่ต้องแบบไม่ต้องไปร้านเติมเองนะ แต่ก็จะแพงนิดนึงนะครับ ก็วิธีครับ ก็คือเข้าไปตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้นะเมื่อกี้ อืม เดี๋ยววันนึง ก็รอหมุนหมุนครับ เนี่ยครับ มันจะมีให้ sell aura ครับ เข้าไปครับ แล้วก็เลือก sell เลยครับ แต่ราคาจะแพงสูงกว่าที่เติมร้านครับ ก็วิธีเติมก็คือเข้าไปครับ เนี่ย กดจิ้มไปมันจะขึ้นหน้า Google Play ให้เลยครับ แล้วมันจะเป็นสองดอลอะไรเนี้ย กดจิ้ม ถ้าสมมติยังไม่มี True Money Wallet ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเพิ่ม True Money ไม่ก็เพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะเซ็นเซอร์อีเมลทุกอย่างไว้นะ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะโดนแฮ็กหรืออะไรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็น่าจะแบบไม่มีอะไรมากแล้วก็นี่แหละ ก็เสร็จปุ๊บซื้อเสร็จก็เดี๋ยวของจะได้เองแล้วสลีปก็จะขึ้นนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วเพื่อจะพลาดเพื่อเพื่อจะพลาดอะไรอ่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย